สำหรับใครหลายๆคนน่าจะคิดถึง Ragnarok ที่เป็นเกมในตำนานและดวงใจเสมอมานะครับ ในวันนี้ผมจะพามาดู Ragnarok ที่เป็นรูปแบบ เอ็น เอฟ ที ใกล้เคียงกับ Ragnarok ที่ทุกคนรู้จักมากที่สุดใน Ragnarok Landverse Genesis กันครับ โดยรวมแล้วนะครับ ถ้าหากว่าใครเคยเล่น Ragnarok Landverse มาเนี่ย มันจะเหมือนเหมือนกันเลยครับผม เพียงแค่ว่าสิ่งที่ต่างกันมากๆ ก็คือการ drop ของไอเทมนั่นเอง ใน Ragnarok Landverse เนี่ย เราจะ drop เป็น Loot Box ถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นตัวของ Ragnarok Landverse Genesis เนี่ย เราจะ drop เป็นไอเทมขยะ monster เลยครับผม แล้วก็ไอเทมสวมใส่แล้วก็การ์ดเนี่ย สามารถ drop ได้เลยครับผม ไม่จำเป็นจะต้องมี Loot Box เรียบร้อยแล้วนะฮะ อ่ะ ทีนี้ Stamina เนี่ย เอาไปใช้อะไร Stamina เนี่ย จะถูกนำไปใช้ในการรักษาอัตราการได้รับ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็อัตราการ drop ไอเทมนั่นเองนะครับผม โดยการฆ่า monster หนึ่งตัวเนี่ย จะได้ อี เอ็กซ์ พี เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเรามี Stamina แล้วก็เปิดใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็ระดับของ monster จำนวนที่ได้จาก อี เอ็กซ์ พี ไม่มีผลต่อ Stamina ครับ ก็คือถ้าเราฆ่า monster ที่เลเวลต่ำ เราจะเสียหนึ่ง Stamina ถ้าเราฆ่า monster ที่เลเวลสูงๆ เราก็จะเสียหนึ่ง Stamina เท่าๆกันนั่นเอง เพราะฉะนั้นผู้เล่นก็ควรจะปรับตัวของ map ที่เราไปเก็บเวลให้เหมาะสมกับตัวละครของเรานั่นเองครับ ทีนี้ตัวของ Stamina ถ้าหากหมดแล้วนะครับผมในเกมนี้เนี่ยเราก็จะได้รับ อี พี น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ถ้าหากเราเปิดบอทอยู่นะครับ เราก็จะลดลงจนถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วตัว Stamina นั้นเราสามารถเพิ่มได้จาก Nova Space แล้วก็การใช้ขวด Stamina ที่ซื้อได้จาก Cash Shop นั่นเองครับผม ยังมีอีกนะครับผมก็คือตัวของ Stamina เนี่ยใช้ในการขุดแร่ Adamantium ด้วยนะครับผม ซึ่งไอตัวของแร่เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ Stamina เยอะเท่าภาคก่อนนะครับ เราจะใช้ ห้าถึงสิบ หน่วยในการขุด หนึ่ง ครั้ง แล้วก็การใช้ Stamina เนี่ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือเราจะใช้ในการเปิดกล่องด้วยครับผม แต่กล่องในที่นี้ก็คือกล่อง โอ บี บี โอ พี บี แล้วก็ Gift Box นั่นเองนะครับผม ซึ่งจะเสียทีละหนึ่ง Stamina ในการเปิดนั่นเองนะฮะ ซึ่งโดยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ เสน่ห์สำคัญของ Ragnarok เนี่ยยังคงอยู่นั่นเอง นั่นก็คือความเป็นตลาดแลกเปลี่ยนเสรี ผู้เล่นจะสามารถแลกเปลี่ยนอะไรก็ได้ ราคาเท่าไหร่ก็ได้ โดยแลกเปลี่ยนไปในตลาดของ เอ็น เอฟ ที แทน ซึ่งจะมีความปลอดภัยในการซื้อขายในทุกที่ทุกเวลาครับผม แล้วก็ตัวเกมเนี่ยก็จะมีบอทให้เราเช่านะครับ เดินตีเองได้ เหมาะกับชีวิตวัยทำงานสุดๆเลย สำหรับคนที่เล่นแร็กเนี่ยจะรู้ว่าการเก็บเวลหรือการหาของเนี่ย มันปวดหลังมันต้องทำงาน แล้วก็ต้องมานั่งเล่นเกมอีกเยอะใช้เวลาเยอะนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมาะเลยกับวัยทำงานนะครับ ในส่วนของตลาด เอ็น เอฟ ที ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็คือมันจะเป็นหน้าเว็บนะครับ ที่เหล่าไอเทมเนี่ยจะถูกมิ้นจากในเกม แล้วก็เอาขึ้นมาขายบนตัวของเว็บไซต์นะฮะ โดยแลโดย Maxion นั่นเองนะครับผม โดยในการขายสินค้าเนี่ยเราก็สามารถมิ้นไอเทมในเกม เอาลงตลาดได้เลยครับผม แล้วก็ในตัวของค่าธรรมเนียมเนี่ยก็จะมีการเก็บจากการซื้อขายทุกครั้งนั่นเองนะฮะ แล้วก็ตัวของผู้เล่นเนี่ยก็จะสามารถซื้อแล้วก็ขายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในตลาดของ Maxion นั่นเองนะครับผม อ่า ตรงนี้ก็สร้างความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบายในการจับจ่ายใช้สอยนั่นเองนะครับผมในตัวเกม Ragnarok เวอร์ชันนี้ มันจะมีอย่างหนึ่งครับที่ตัวของผู้เล่นเนี่ยจะพลาดบ่อยๆในตัวของ Ragnarok Landverse ภาคเก่านะครับ ก็คือตัวของภารกิจ Airdrop นั่นเองในเวอร์ชันนี้เรียกว่า Airdrop นะฮะ ก็คือจะเป็น quest ที่อยู่ที่หน้าเว็บแล้วก็กิจกรรมต่างๆนะครับ มันจะเป็น quest ที่เราจะได้รับการปลดล็อกรางวัลไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นการล็อกอินตอบคำถาม การ join community นะครับ การเข้ามามีส่วนร่วมในหน้าเว็บต่างๆนะครับผม ก็จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยอดรางวัลไปนะครับผม ก็แนะนำว่าให้มาเช็คตัว AirDrop อย่างถี่ถ้วนนะครับผม แล้วก็ขยันเข้ามาทำกิจกรรมที่หน้าเว็บนั่นเองนะครับผม อ่า ตัวของ AirDrop เนี่ยก็จะช่วยสอนผู้เล่นด้วยนะครับ ว่าตัวของ Ragnarok Landverse Genesis เนี่ยมันเล่นยังไง มันจะต้องทำอะไรบ้างนะฮะ ตัวของ Activity พวกนี้เนี่ยก็จะคอยสอนเราไกด์เราระดับหนึ่ง แล้วก็แนะนำระบบไปด้วยนะครับ แล้วก็น่าทำอย่างมากเพราะว่าตัวของ AirDrop เนี่ยก็จะให้รางวัลเราอย่างต่อเนื่องนะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยในตอน Open Beta ก็มีรางวัลเช่นเดียวกันนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับที่จะแวะมาเช็ค AirDrop เรื่อยๆนะครับผม เอาล่ะ มันมีอีกสิ่งหนึ่งครับที่ยังขาดไม่ได้เลยสำหรับตัวของ Closed Beta ตอนนี้ แล้วก็ Open Beta ที่กำลังจะมานะครับผม Open Beta เนี่ยก็จะเปิดในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกแปด นี้แล้วนะฮะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ Pre-Sale Package นั่นเองนะครับผม จะมาในรูปแบบ สาม ชุด สาม ราคาครับผม แพ็คแรกก็คือตัวของ Bronze Package นะครับ ในราคา สามสิบ ไอออน หรือประมาณ หนึ่งพัน บาทนั่นเองนะครับผม จะได้สุ่มหนึ่งใน costume ตัวของ Flying Angel นะครับผม อ่า แล้วก็ตัวหิน Effect อี พี แล้วก็ Drop สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ ได้ Moon ไปใช้ในเกมด้วยนะครับ ซึ่ง Moon เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับ ในตัวของการมิ้นไอเทมขึ้นไปขายในตลาดนั่นเองนะครับ ถือว่ามีเอาไว้ใช้ได้ดีมากนะครับ ใช้ยาอหนึ่งนะครับ อันนี้เอาจริงๆถือว่าก็มีผลเล็กน้อย ถือว่าใช้งานง่ายแล้วกันนะ แล้วก็ตัวของฉายาอหนึ่งเนี่ย เอ กิจกรรมเดี๋ยวจะมีวนแจกเรื่อยๆ แต่ว่าตัวของแพ็ค presale เนี่ยเอาไปใช้ก่อนมีก่อนเก่งก่อนนั่นเองนะครับผม แล้วก็ไอเทมสะดวกใช้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไข่หรือว่าจะเป็นตัวของสมุดคูณ by เอ บี นะครับผม คาฟ้า Storage ต่างๆนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญเลยจะมีตัวของ Presale Premium Random Box หนึ่ง กล่องนั่นเอง อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าคืออะไรนะครับผม มาต่อกันด้วยตัวของ Silver Package นะครับผมก็จะเสนอในราคา หนึ่งร้อย ไอออนนะครับ หรือประมาณ สามพันสามร้อย บาทนั่นเอง ตัวของ costume ที่ได้เนี่ยจะมาเป็นตัวของ Golden Angel นะครับ ซึ่งถ้าเราใส่เอฟเฟกต์ครบทั้ง สาม ชิ้นเนี่ย เราจะได้ อี พี กระดอบเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ All Stack หนึ่ง เดินเร็วขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เวลาเราเก็บเวลทำอะไรเนี่ย ก็จะเดินไปเดินมาได้เร็วกว่าคนอื่นนะครับผม อู้อันนี้ดีมากนะครับผม อ่ะ แล้วก็ลงมานะครับ จะเป็น Moonstone เจ็ดพัน นะฮะ ก็แน่นอนตามมูลค่านั่นเอง ใช้ยาอสามนะครับ ใช้ยาอสามนี่ถือว่าหายากนะครับผม ไม่ค่อยแจกเยอะขนาดนั้นนะฮะ อ่า แล้วก็ที่เหลือเป็นของสะดวกใช้นะครับ แต่ที่อยากจะให้ดูก็คือตัวของ Zeny Box นะครับ Zeny Box เนี่ย ก็จะมีมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน ต่อกล่องนะครับผม ได้ ห้า กล่องเอาไปเป็นเงินเริ่มต้นใช้นั่นเองนะฮะ ได้หินอดามันไทแล้วก็หินตีบวกนะครับ แล้วก็ตัวของ Premium Random Box สาม กล่องนะครับผม อ่า ตัวของเซนนีนะฮะ อย่างที่บอกไว้จะมีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน เซนนีนะครับผม ก็เอาไปเป็นเงินตั้งตัวก่อนนั่นเองนะครับผม ถ้าหากว่าคุณยังไม่จุใจนะครับ เราก็จะมีตัวกล่องของ Go Package ราคา สามร้อย ไอออน หรือประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะฮะ จะได้หนึ่งใน costume รุ้งนะฮะ เป็นสีรุ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวหินเอฟเฟกต์ไม่เอาแล้ว สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อชิ้นนะ แล้วก็ถ้าหากใส่ครบ สาม ชิ้น เอาไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ All Stat อีก สอง นะครับ Attack Speed อีก หนึ่ง Fix Cat อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เดินเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ตัวของฉายาในแพ็คนี้เนี่ย เอาไปเลยบวก ห้า นะครับ หายากมากๆ All Stat ห้า เนี่ย ถือว่าไม่ค่อยจะมีเลยนะฮะ อ่า แล้วก็ Zeny Box สิบ กล่องเลยครับผม หินตีบวกอะไรก็เยอะขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัวของ Presale Premium Random Box เอาไป ห้า กล่องนะครับผม Presale Premium Random Box เนี่ยก็คือกาชานั่นเองนะครับผม ตัวกล่องนี้เนี่ย เมื่อเราเปิดออกมาเราจะได้ไอเทมสะดวกใช้ต่างๆนะครับ ที่เป็น tier สูงขึ้น อย่างเช่นสมุดคูณ เอช อี อย่างเช่นยา buff ที่หายากนะฮะ แต่ที่น่าสนใจคือมันจะมีตัวของ Ancestor Coin นั่นเองนะครับ ที่ไม่สามารถจะเทรดได้นะ อันนี้เทรดไม่ได้นะครับผมสำคัญมากนะครับผม ไอตัวของ Ancestor Coin เนี่ย ก็จะใช้ในการแลกไอเทมจาก Ancestor Coin Shop นั่นเอง ซึ่งไอเทมที่มาจากตัวช็อปนี้นะครับ จะมีมูลค่าค่อนข้างจะสูงมากนะครับ ตัวอย่างนะฮะ วี ไอ พี สามสิบ วันนะครับ ใช้ หนึ่ง เหรียญ ตัวของบอทสามสิบ วัน ได้ สอง อันนะฮะ ใช้ หนึ่ง เหรียญเอาไปเลย สอง เดือนนะครับผม ตัวของ Nova Space สามสิบ วันใช้ สอง เหรียญนะครับ ได้ หนึ่ง เดือน อ่า ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ข้างล่างเป็นตัว Fragment ของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่า แต่ว่าที่น่าสนใจสูงสุดเนี่ยก็คือถ้าหากคุณสะสมเหรียญ Ancestor Coin เนี่ยได้ สิบ เหรียญ คุณสามารถที่จะแลก costume สุดพิเศษได้ครับ นั่นคือตัวของ เอ็ม วี พี Ancestor Cloud นั่นเอง ตัวของคอร์สนี้ก็จะมาจากการเปิดกล่องอันนี้เท่านั้นนะครับผม สามารถมิ้นขายได้ สามารถซื้อในตลาดก็ได้นะครับผม อ่า ตัวของ costume นี้ก็จะมีความสามารถเพียบเลยนะครับ ก็จะได้ความสามารถเต็มๆ ไม่ว่าจะเป็น All Stat หนึ่ง ครีห้า ฟรีห้า นะครับ แล้วก็ตีเผ่าตีธาตุเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ตัวความสามารถนี้เนี่ยอยู่ถาวรซะด้วยนะฮะ อ่า แล้วก็แน่นอน costume นี้นะครับ เราไป enchant เพิ่มความสามารถต่อได้นะฮะ หน้าตาก็จะเป็นอะไรที่หล่อเท่แบบนี้นะครับผม โอ้โห สุดเฟี้ยวนะฮะ เอาล่ะ สำหรับใครที่มองหา Ragnarok ในดวงใจนะครับ ที่มีการพัฒนาระบบให้เข้ากับยุคสมัยนะฮะ ก็อย่าลืมดาวน์โหลด Ragnarok Landverse Genesis ที่ลิงก์ใน description ได้เลยนะครับผม ยังไงไหนๆก็แวะหลงเข้ามาแล้วเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ